สิเว้าแจกแจงความกังวลใจของหลายๆคนที่เกี่ยวกับการใส่บาตร ใส่รองเท้า ใส่เกิบ ใส่บูท ผิดบ่บาปบ่ บ่ผิดบ่บาป ใส่หมวก กางร่ม กางจ้อง กางเศวตฉัตร ใส่บาตร บ่ผิด แล้วก็บ่บาป คำว่าเศวตฉัตรคือพวกพระราชาเขาใส่กัน สมัยแต่กี้มันมีอยู่ เวลากษัตริย์เขาทำบุญเขาสิทำแบบนั่นแหละ ยิ่งใหญ่เขานั่นแหละ เนี่ยก็ย่อมมีลูกน้องบริวารกางฮ่มให้ ผิดบ่ บ่บาป บ่ผิดเด้อ ฝนตกจั่งซี้ บางคนก็ใส่รองเท้าไปทำงาน มีถุงเท้า มีอิหยังจั่งซั้นก็บ่ต้องกังวล มันบ่ผิด มันบ่บาป ใส่โลด ถอดก็ได้ บ่ถอดก็ได้ กางฮ่มใส่ก็ได้ แม้ก็บุคคลที่สิให้ทานนั่น ถืออาวุธ พายปืน พกปืน จั่งซี้ก็ใส่บาตรได้เด้อ แม้นว่าสิมีเครื่องอุปกรณ์จับสัตว์ จับสัตว์ เป็นไซ เป็นแห เป็นข้อง เป็นเบ็ด เป็นปืนไปยิงนก หน้าผา หน้าไม้ หน้าเก้งก็ซ่าง ถ้าใส่บาตรรับได้ ภิกษุรับได้ ก็บ่ผิดก็บ่บาปอีก เนี่ย เพิ่นสงเคราะห์อนุเคราะห์ตัวนี้ให้ได้ทั้งเบิด หลายๆคนบ่ต้องไปกังวลเรื่องใส่บาตร ต้องถอดเกิบ ต้องบ่ถอดเกิบ ต้องนั่นนี่ ถอดก็ได้ บ่ถอดก็ได้ เอาตามผู้เคยชินอยู่แล้ว จั่งซี้ เคยถอด ถ้ามันฝนตกนะ ถ้ามันตก มีขี้ตม มีโคลน จักคนละ ก็บ่ต้องถอด ใส่ไปโลด บ่ผิด บ่ผิดบ่บาปดอก พุทธเจ้ามันอนุญาตเบิดนั่นแหละ กางฮ่มหมู่นี้ แม้นกระทั่งว่ากองทัพกำลังสิออกไปรบศึก แต่ว่าเขาอยากใส่บาตร เขาอยากทำบุญ ก็ต้องให้โอกาสเขาจั่งซั้น เนี่ย <coughs> ก็มีอยู่ในหั่นแหละ ในสถานที่ที่มันมี ที่มันมีอยู่แล้ว คือพวกอยู่ภาคใต้จั่งซี้ เขาอาจสิลาดตระเวนหรือว่ารักษาความสงบจั่งซี้ ผู้เขาอยากใส่ เทิงพายปืน เทิงใส่รองเท้า เทิงใส่หมวก ก็บ่ต้องถอด ใส่ได้เลยเด้อ เป็นจั่งซั้น <coughs> แล้วสำหรับผู้กังวลเรื่องจั่งซี้ ย้านบาป ย้านนั่นย้านนี่ บ่บาปดอก จิตใจพวกเฮานั่นน่ะ จิตใจผู้ให้นั่นน่ะ มันเริ่มสละเป็นแล้ว แม้นสิสละเพื่อตน มันบ่ขาดออกจากตน มันก็ยังดีกว่าบ่ฮู้จักคำว่าสละ สละของที่เจ้าของรักษาได้ นั่นแหละจึงบอกว่าบ่บาปดอก พากันใส่โลด ถ้าฝนตก หรือหยังกะ แล้วก็ถอดก็ได้ บ่ถอดก็ได้ อย่าพากันกังวลหลายเรื่องใส่บาตรแบบนี้อันหนึ่ง นี่แหละ แล้วก็หลายๆ อย่างที่เฮาอาจจะได้ยินได้ฟังมา การบูชาข้าวพระพุทธรูปจั่งซี้ เป็นผิดเป็นบาป บ่ผิดบ่บาป ในสมัยเก่าก่อนโบราณ เขาบ่ได้เอาพระพุทธรูป บ่ได้กินข้าวดอก แต่ว่าหมายเอาจิต ความคิดถึง ความนึกถึง อันนี้เห็นเขาสอนกัน คนมันสอนกัน จักบ่คน คนมันสอนกันผิดบาป ถวายข้าวพระพุทธรูป พระพุทธรูปไม่ฉัน ถวายน้ำพระพุทธรูป พระพุทธรูปไม่ฉัน ผิดบาป บ่ผิดบ่บาป นะ เฮ็ดไปโลด ดอกไม้เด้ซั่น เพิ่นก็บ่เอาไปดมเด้ล่ะ ก็คือเป็นเรื่องปกติอยู่ คือบ่เว้าถึงกัน มันเป็นอภิธรรมซะด้วยซ้ำไปเด้นี่นะ อภิธรรมเนี่ย ที่เว้าอยู่นี่ เกี่ยวกับเรื่องตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจเลยเด้นี่ ที่เว้าอยู่เดี๋ยวนี้แหละ กุศลธรรมาเลยล่ะ อันนี้ เฮาไปเห็นดอกบัว เฮาไปเห็นดอกไม้ จิตนึกคิดถึงอยากเอาไปถวายพระ บูชาพุทธรูป บูชาพระธาตุเจดีย์ บูชาศรีมหาโพธิ์ สถานที่อันเป็นประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน หรืออันใดอันหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของการนึกถึงพระพุทธเจ้า คุณของพระพุทธเจ้าต่างหาก ฟังไว้โลด บ่ผิด บ่บาปพร้อม นั่นแหละ เริ่มต้นแรกมันก็เป็นจั่งซั้นอยู่ เห็นดอกไม้ดอกบัว อยากเอาไปถวายบูชาเจดีย์พระธาตุหยังก็ว่าไป พระพุทธเจ้า เฮาก็หมายเอา เฮาบ่แม่นว่าพระพุทธรูปบ่ฉัน ก็แม่น เพิ่นบ่ฉันดอก แต่ว่านิมิตหมาย นิมิตที่มันติดใจติดตาเฮานี่แหม พอแต่เห็นปั๊บให้มันเกิดความเคยชินแหม คือจั่งเฮาได้อาหารนี่แหม โอ้ย อยากเอาไปถวายพระเด้นี่แหม เนี่ย ได้อาหารปั๊บนี่อยากเอาถวายพระ อยากเอาถวายพระรูปก็แล้วแต่ ได้ทั้งนั้น บ่ผิดบ่บาป แล้วดอกไม้ที่พากันบูชาอยู่ตลอดตลอด มันบ่ผิดบ่บาปบ่ เพิ่นก็บ่กินเด้ล่ะ เพิ่นก็บ่มาดมดอก มันเป็นเครื่องหมายตัวแทนหรือเป็นสื่อเฉยๆ คนโบราณแต่กี้เขาเอิ้นใส่ขันหมากกะย่อง หยิบน้อยๆ น้อยๆ นั่นน่ะ แต่ว่าผู้ทำตามสืบต่อกันมาสิเข้าใจความหมายบ่ แม่นเข้าใจความหมายหรือบ่เข้าใจความหมายก็ซ่าง การกระทำเฮ็ดให้เห็นนั่นน่ะ ดูเขาดูเขา เอ๊ะ เลยเห็นพวกผู้เฒ่าผู้แก่ตะกี้พาเฮ็ดมา มันก็นึกถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธรูปเป็นต้นซะก่อน เนี่ย บ่ทันได้ถึงแก่นเนื้อในก็ซ่าง ก็อาศัยตัวนี้เป็นการเชื่อมต่อ นั่นแหละ เป็นเขาสอนกันจั่งซั้น เฮาจะแก้ให้ ดอกไม้บูชาก็เพิ่นก็บ่กินเด้ล่ะ ดอกไม้ก็ดี เพิ่นก็บ่เอาไปดมดอก มันเป็นเครื่องปลื้มใจอันหนึ่งซื่อๆ พอเป็นกำลังใจหรือเป็นเครื่องสื่อสารเพื่อให้เกิดจิตปฏิสัมพันธ์เข้าไปสู่พระพุทธรูป เมื่อมีการถวายของแล้ว มันก็อยากฟังธรรมหั้นแหละ เนี่ย มันก็ค่อยเข้าไปจั่งซั้น มันก็ค่อยละออกทีละอันทีละอันจั่งซั้น ตั้งน้ำถวายพุทธรูปจั่งซี้ แต่ว่าเฮาบ่ได้มีความหมายอย่างอื่น คืออย่าเอาคำว่ารวย อยู่ดีกินดี บ่ต้องจั่งซั้น นี่ความหมาย บัดนี้ว่ามันเป็นการระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า เฮาบ่มีแนวบูชา บูชาแปลว่ายินดีกระทำตามด้วยความเคารพนับถือ คำแปลว่าบูชาเด้อ เฮาบ่มีแนวบูชา บ่มีแนวกระทำตาม บ่มีแนวระลึก ก็เลยเอาตัวนี้เป็นเครื่องหมายสื่อสารในการระลึก เป็นตัวแทน ถวายน้ำผิดบาป บ่ผิดบ่บาป ถ้าบาปให้มันมาลงหลวงพ่อนี่โลดเด้อ ผู้ใดฟังก็ดี โยนมาเลย โยนมาโลด ล้านล้านเปอร์เซ็นต์โยนมา ถ้าว่าสอนผิดก็ดี มันเป็นสื่อ ก็ซั่นก็จะถวายดอกไม้แน่ เป็นจั่งซั้นตั๊ว เรื่องดอกไม้ เรื่องธูป เรื่องเทียนมีอยู่บ่ มันก็เป็นสื่อ มันบ่แม่นว่าผิดหรือบาป ดอกไม้ธูปเทียนก็มีเป็นประจำอยู่แล้ว บ่พากันเว้า บัดมาเห็นข้าวเห็นนั่นเห็นนี่ จั่งซั้นจั่งซี้ก็ว่าพากันเว้าว่าผิดว่าบาป ใส่รองเท้าก็ว่าผิดว่าบาป บ่ผิดบ่บาป บ่ผิดบ่บาป ใจเฮามันสละ เข้าใจบ่ล่ะ สิเว้าเรื่องอภิธรรม ธรรมอันยิ่งใหญ่ อันครอบคลุมที่มันคลุมไว้แล้ว ตาเฮา เฮาไปป่า เฮาไปดง ไปตามห้วยหนองคลองบึงก็ซ่าง ไปเห็นดอกไม้ดอกบัว อยากเอาไปถวายบูชาพระธาตุเจดีย์ ต้นศรีมหาโพธิ์ อันเป็นสัญลักษณ์การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า อันเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องหมายคำสอนพุทธเจ้า จั่งซี้ได้ทั้งนั้น หูได้ยินเสียงเทศน์ฟังธรรม หรือเขาก็ป่าวประกาศ จั่งซี้ ก็อยากไปฟังธรรมจั่งซี้ นั่นแหละ จั่งว่าตาหูจมูก จมูกได้กลิ่นดอกไม้หอมๆ ดอกมะลิ อยากเอาไปเฮ็ดน้ำหอม ล้างเท้าล้างบาตร หรือว่าเอาไปชะล้างพระธาตุเจดีย์เด้จั่งซี้ ก็บ่ผิดบ่บาป เนี่ย จิตมันสื่อเข้าไปสู่ความสงบเด้ เป็นบุญเด้นั่นน่ะ บุญคือความสงบเย็นเด้ เป็นบุญเด้ เฮาไปเห็นสิ่งเหล่านั้น ก็เกิดกลายเป็นบุญขึ้นมา เห็นบ่ล่ะ จั่งซั้นล่ะ มันได้กินอาหารก็ซ่าง ก็อยากเอาไปถวายพระเด้ หรือว่าสิเป็นบุญอันหนึ่งคือว่า โอ้ กูอยากให้พ่อให้แม่กูได้กินนำเด้ อันใดที่เป็นได้ไปผ้าเนื้อดี ผ้านิ่มๆ เหมาะสมกับหน้าหรือฤดูมันจั่งซี้ โอ้ เสื้อกันหนาวอันนี้ หรือว่าผ้าห่มกันหนาวอันนี้ เนี่ย กูอยากเอาไปถวายพระ อยากเอาไปให้แม่ให้พ่อกูได้ห่ม ปู่ย่าตายายกูเด้ เป็นบุญ นี่แหละบุญ คือความสงบเย็นนั่นเอง แล้วเห็นเขาสอนกัน อย่าไปถวายข้าวพระพุทธรูป อย่าเอาน้ำไปตั้ง เป็นบาป พระพุทธรูปท่านไม่กินไม่ฉัน ก็แม่นอยู่ บ่กินบ่ฉันดอก พระพุทธรูปหรือพระคนก็ซ่างบัดนี้ ดอกไม้ธูปเทียนน่ะเพิ่นก็บ่กินบ่ฉันคือกันนั่นแหละ อันใดก็ได้ที่มันเป็นสื่อให้เกิดความสงบ บ่ซั้นสิว่าทัศนานุตตริยะจั่งซี้ การเห็นพระสงฆ์องค์เจ้า การเห็นสิ่งใดก็ตามที่เป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ของพุทธเจ้านั่นแหละเป็นมงคลแล้ว เป็นสิ่งที่คิดถึงอนุตตริยะนะ เป็นเครื่องหมายของอริยะเจ้าเด้ นั่นแหละ การได้ยินได้ฟังก็คือกัน มีแต่ว่าให้กันหลาย พวกบ่บวชเป็นจั่งซั้นแหละ คือกันกับเขาว่ามานั่นน่ะ พระกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน น่าหัวเราะ ส่งรูปอันหัวเราะน้ำตาแตกน้ำตาแตนมาให้เฮาเบิ่ง พระพุทธเจ้าไม่ได้เคยนั่งราชรถไปบิณฑบาต สิบอกให้ ห่าลางเทื่อมันก็เหาะไป เด้อ บ่เคยนั่งจั่งใดมึงเห็นบ่ บางทีเพิ่นก็นั่งคือกัน แล้วแต่เหมาะการอันสมควรและการโปรดสัตว์ อย่าลืมว่ามีเด้ สิบอกให้ มีพระบางองค์ พระอินทร์อยากได้บุญ พระอินทร์อยากได้บุญก็ทำท่าเฮ็ดเป็นงัวเป็นหยังมา นิมนต์พระคุณเจ้าไปหั่นไปนี่ ไปล่ะ ก็มี อันผู้เว้านั่นน่ะ เว้าอยู่นำลูกนำเมียอยู่เด้อ แล้วสิบอกให้ อยากได้พระดี ตัวเองต้องทำเป็นตัวอย่าง เนี่ย การสืบศาสนาที่เต็มอัตตารูปแบบ เรียกว่าอัตลักษณะแห่งพุทธศาสนาของบุคคลผู้สืบศาสนา ออกมาบวช โกนหัวโกนหนวดเด้ พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญนี่ ถ้าบ่มีอัตลักษณะของบุคคลผู้สืบทอด รูปร่างลักษณะหน้าตาท่าทางโกนหัวโกนหนวดห่มผ้าเหลืองคือเพิ่นนี่ มันสิ้นไปนานแล้ว แต่ขนาดมีอยู่จั่งซี้มันก็ยังสิลุบแหล่ลุบแหล่อยู่ ธรรมดาบ่ บุคคลที่ตำหนินั่น ไม่พึงตำหนิผู้อื่น ตัวเองต่างหากต้องมาทำเป็นตัวอย่างที่ดี ให้บุคคลผู้อื่นได้เห็น ควรเอาอย่าง น่ายกย่อง น่าสรรเสริญต่างหากเด้ บ่แม่นว่าพระวิปัสสนากรรมฐาน น่าหัวเราะ น่าขัน ไปบิณฑบาตก็ยังขี่รถ มาบวชเบิ่งก่อน อยากรู้จัก บางหม่อง 50-60 กิโล ที่เพิ่นไปบิณฑบาต ถ้าเพาะเพิ่นอยู่ลำพัง ดำองค์สององค์เพิ่นบ่ไปดอก แม่นทั้งฮี่อยู่ในหั่นแหละ เพิ่นบ่ไป แต่มันหลาย ก็เลยต้องไป 20 กิโล ไปกลับเป็น 40 กิโลจั่งซี้ มันก็สิบ่ไปแต่ตี 3 พุ้นบ่ ย่างไป ส่วนสิย่างมา ก็ปรับใส่ตั๊ว พระเล่นโทรศัพท์ ผู้ใดก็อยากโฆษณาเบิด ตะกี้ก็ยัง ขนาดหมามันยังโฆษณาให้นะ โฆสกะ แปลว่าโฆษก แปลว่าผู้ประกาศข่าวโฆษณา บอกทางแห่งอันเป็นการบุญการกุศลได้แล้วนะ และไปปรับใส่เจ้าของแน่ นอนอยู่นำลูกนำเมียอยู่ อย่ามา อย่ามาอยากแสดงหลาย ตัวเองต้องออกมาแหม กล้าบ่นอนี่ มันสิกล้าบ่นอนี่ ท้าทายมันกล้าบ่ เอาแหม มาเฮ็ดเบิ่งเป็นตัวอย่าง มึงมาพากูย่าง กูสิย่างนำมึงก็ได้ ลองเบิ่งเด้อ มาบวชนำกูนี่ก็ได้ ก็มาสอนแทนกูนี่ก็ได้ กูบ่ได้อยากสอนไผเด้ มันเป็นมาเอาเองเด้อันนี้ นั่นแหละ จำไว้ บ่ได้อยากสอนไผ มันเป็นมาเอาเอง 40 กิโลจั่งซี้ มึงก็มาย่างไปบินเบิ่งดู เอ้า มึงเฮ็ดได้อยู่บ่วะ เฮ็ดได้อยู่บ่ โอ้ย มันคิดฮอดอันตีนสิ้นเมียมันว่าซั่น มันสิเฮ็ดได้ แม่มึงหยัง ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ถ้าออกจากฮูเยี่ยวบ่ได้นั่นน่ะ อย่ามาสะเอะว่ามาแนวจั่งซี้ ออกจากฮูเยี่ยวให้มันได้ซะก่อน สู เฮาบ่ได้ปราณีไผเด้ บ่ได้สนใจ บ่มีเมตตาพร้อม สิบอกให้ มีแต่อุเบกขาเลย รวมยอด เป็นจั่งซั้น <coughs> แล้วจั่งว่าอยากได้พระดีแบบใด ตัวเองสละตนเองมาบวชนะ สละอาชีพการงาน แต่ว่าอาชีพการงานมันพอสละได้อยู่ดอกนะ สละเมียนี่นะ สละเมียนี่นะ สละผัวนี่นะ สละฮูเยี่ยวนี่นะ ออกมาเถอะนา เอาเถอะนา มึงสิเก่งส่ำใดเดี๋ยวนี้ โอ้ย ตั้งแต่คิดออกจากเฮือน ตั้งแต่มันไปซื้อกับข้าว มันก็ยังหวงเมียมันไปแฮงแล้วเนาะ แม่นบ่ล่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันเก่งอีหลีมันบวชแล้วเด้ มันธรรมดาเด้ บอกเลย ถ้าเก่งอีหลีมันบวชแล้ว แต่รู้คักปานนั้นแล้วนะ เอาแม่ นั่นแหละ <coughs> บ่ต้องมาตำหนิอิหยังเพิ่นดอก แล้วเฮาก็บ่ได้หาอิหยัง รถเขาก็หาซื้อให้ เนาะ จั่งซั้นแหล้ว สูยังหาอยู่เด้ สูยังหาเลี้ยงฮูเยี่ยวสูอยู่เด้ ทั้งผัวทั้งเมีย ฟังมันเข้าใจเด้ อารมณ์ของสูมันขาดออกจากหั้นได้หรือยังนั่นน่ะ นั่นแหละ เตือน ด่าพร้อม <laughs> บ่แม่นแต่เตือนธรรมดา ด่าไปเลย บ่ได้สนไผ แล้วแต่ไผสิให้ความหมายเฮา ผู้ใดให้ความหมายว่าดี ก็เป็นอัตตาตัวตนของผู้ให้ความหมายว่าดี ผู้ใดให้อัตตาตัวความหมายว่าเลว บ่ถูก ก็เป็นอัตตาตัวตนของคน ของเจ้าของเองนั่นแหละ ยังบ่ได้สนใจแล้วล่ะ แนวจั่งซั้น นั่นแหละ อยากได้พระดีแบบใด เบิ่งตัวของ กูต้องทำเป็นตัวอย่าง กูต้องเป็นต้นแบบต้นฉบับของพระพุทธเจ้าให้ได้ กูสิพาหมู่เฮ็ด กูสิพาหมู่ไปนิพพานให้ได้ นี่แหม นี่ กูจะต้องโกนหัวซะก่อน กูจะต้องโกนหนวดโกนเครา กูจะต้องมาถือบวช กูจะต้องเดินบิณฑบาตให้เขาเห็น 40 กิโล มาพากูเดิน กูสิเดินนำเอง ลองเบิ่งว่าสิส่ำใดเดินนี่ หม่องของเฮามันยังน้อยอยู่เด้ หม่องอื่นๆ บางหม่อง 60 70 กิโลเด้อ นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น อย่างอื่นๆ นั่นน่ะ แล้วทุกวัดเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซั้นแหละ เว้นไว้ตั้งแต่ว่ามันมีอยู่กับบ้านกับพระสงฆ์บ่หลาย ถ้ามันหลายมันก็บ่พอกันกิน จักว่าล่ะ บ่อยากรบกวนชาวบ้าน ก็ต้องออกหาบิณฑบาตไปทางไกลแหน่ ตะกี้เฮาก็บ่บิณเด้ล่ะ พระหยังบ่บิณฑบาต กูก็บ่บิณแหล้ว กูเป็นพระบ่บิณฑบาต บัดนี้พระหยังขี่รถบิณฑบาต กูก็ขี่ตั๊ว สูบอกกูขี่ จักว่าล่ะ จั่งซั้นตั๊ว หาเรื่องพระหยังบ่โกนคิ้ว กูก็บ่โกนแล้วเด้ กูบ่เห็นกูตายเด้ล่ะ กูก็บ่โกนให้เบิ่งแล้วแหม ถ้าจะเอาโดยอันพุทธเจ้าอีหลีบ่ได้โกนดอก บ่ได้โกนเด้อ แต่สิพูดถึงว่า แต่มันสิรู้ส่ำใดเดี๋ยวนี้ สมัยเก่าโบราณบ่ได้โกน นี่มันมีสงครามในประเทศไทยเฮาสมัยกรุงศรีอยุธยาปลอมแปลงกันเข้ามาในการนั่นนั่นนี่นี่ซื่อๆ เลยโกน ความจริงบ่ได้โกน แต่ว่าโกนเฮาก็โกน อยู่ในประเทศอันสมควร ประเทศนี้ สถานที่นี้ หรือบริเวณนี้ เฮ็ดแบบใดเฮาก็เฮ็ดไปตาม บ่แม่นว่าไปเคร่งอยู่ไปสู่อันสู่แนวปานนั้น และอยากรู้นั่นน่ะ ศีลบ่ได้แม่นมี 150 ศีลก็บ่ได้แม่นมี 227 อีก ศีลก็บ่มี 311 พร้อม ศีลมีอยู่ 3,250 ข้อนะ ถ้าอยากเว้าเรื่องศีลกับกู มาแม่ แต่ว่ากูบ่มีจักข้อ เข้าใจบ่ล่ะ บ่มีจักข้อ บอกเลยว่าบ่มี กูบ่ทำลายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ แม้กระทั่งคิดก็บ่มีเลย นี่กูบ่มีจักข้อละศีลนี่ เข้าใจโลด และผู้ใดถือเอาก็ถือ แต่ถือบ่เป็นก็แบกอยู่หั่นเนาะ จั่งซั้นแล้ว มันสิรู้ส่ำใดเดี๋ยวนี้ นั่งนับอยู่นี่มันเท่าใดปีแล้วเด้ เอาหนังสือเล่มนั้น เอาหนังสือเล่มนี้มาขีดนับอยู่ว่าซั่น เขียนเป็นตัวเลข ลางเทื่อก็ลืม ขีดเอาก็ลืมนั่นแหละ มันธรรมดาบ่ นั่นแหละ ใส่ใจเจ้าของ นี่เฮาใส่ใจตัวเฮาเองบ่แฮงแล้วเด้ โอ้ มันมีเท่านั้น มันมีเท่านี้ ศึกษามาเบิด ถ้าสิเว้าเรื่องหนังสือ เว้าเรื่องความรู้นะ ฉบับต้นแรกที่เฮาอ่านนั่นน่ะ ของ ส.ธรรมภักดี เดี๋ยวนี้ ส.ธรรมภักดีตายแล้ว เหลือแต่ลูก ส. พิมพ์ผิดหลาย พวกห่านก็เลย <laughs> ของ ส.ธรรมภักดี อ่านเป็นสิบๆ เที่ยว 10 กว่าเที่ยว ต่อมามาของจุฬานะ ก็อ่านไปอีก ของมกุฏก็อ่านไปอีก ของหลวงพ่อพุทธทาส คัดเฉพาะอริยสัจจากพระโอษฐ์ หรือพุทธวจนะก็อ่าน อาจารย์คึกฤทธิ์เฮ็ดออกมาอีกก็อ่าน เอามาขีดมานับใส่กันขนาดนั้นเด้ สูสิส่ำใดเดี๋ยวนี้ อันผู้ว่าอยู่นั่นนะ สูสิส่ำใดวะ เป็นจั่งว่ามาบวช ถ้าอยากได้พระดี เอาให้มันสุดยอดเลย เลยพระพุทธเจ้าไปพุ้นก็ได้ มันสิเก่งส่ำใดวะ นี่ท้าทาย นี่แหละ เป็นสิ่งที่ควรเชิญเข้ามาดู เข้าใจว่าอะไรนี่ นี่เฮาเชิญมาดูแล้วเด้นี่ พุทธวจนังเด้นี่ รู้จักบ่เนี่ย เชิญเข้ามาดู เข้าใจบ่ บ่แม่นว่าสูดูอยู่ที่ในผัวในเมียสู บ่แม่นว่าดูอยู่ในรูเยี่ยว เข้าใจบ่ จั่งซั้นแหล้ว เว้าบ่ได้ม่วนกับไผเด้เนาะ <laughs> ก็กูบ่มีศีล เข้าใจบ่ล่ะ บ่มีจักข้อเด้อ บ่มีจักข้อเลย มีแต่ว่าบ่ทำลายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่ง เสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ พอเลย เนี่ย บ่มีจักข้อ ฆ่าสัตว์อยู่หรือไม่ จั่งซี้ก็บ่ได้ถือ รู้จักบ่ล่ะ หังบ่เฮ็ดหยัง ก็จั่งว่าคำว่าบ่เบียดเบียนนี่แหม มันจบอยู่ในหม่องหั้นบ่แฮงแล้วแหม นั่นแหละ มันเลยลาม เห็นบ่ล่ะ ลามไปเลยเด้ เขาเจ้าก็ปรับใช้ตามสมัยมันตั๊ว ถ้าสมัยแต่กี้พุทธเจ้ามีโทรศัพท์เพิ่นก็ใช้คือกัน เพิ่นก็ฮัลโหล ฮัลโหล ไปไสมื้อนี้ เพิ่นก็ว่าคือกันนั่นแหละเนาะ ซั่นล่ะ มันเป็นยุค เป็นยุค ก็ต้องการสื่อโฆษณาเด้ บ่ซั้นเพิ่นสิส่งสาวกออกไปเผยแผ่ธรรมะบ่ เพิ่นก็นั่งว่าอยู่หม่องเดียวเพิ่นนั่นตั๊ว พรรษาแรกมีพระอรหันต์ 60 องค์ ถ้ารวมกับพระองค์เองก็เป็น 61 นะ 61 องค์ พวกเธอน่ะ จงไปที่ระหว่างองค์เดียวองค์เดียวเด้ บ่แม่นว่าให้ไปสององค์เด้ อย่าคลุกคลีกันให้ไป จงเผยแพร่ออกไป จงปกป้องโลก หมายถึงเอาธรรมะนี่เด้ จงไปให้ความรู้ จงไปแสดงความจริงโดยอริยสัจ โดยปฏิจจสมุปบาทให้หมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย บ่ซั้นเพิ่นสิส่งสาวกไปหยัง เพิ่นบ่มีโทรศัพท์ จักบ่ เพิ่นว่าทันได้มีดาวเทียม ขนาดนั้นเพิ่นยังรู้ล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วเด้ ว่าต่อไปยุคนั้นสิเป็นจั่งซั้นจั่งซั้นจั่งซี้ มีเบิด นั่นแหละ แต่มันมีเพิ่นก็ใช้ ขนาดมนุษย์ต่างดาวเพิ่นยังเว้าไว้แหม เนาะ เพิ่นก็ยังเว้าไว้เด้ มนุษย์ต่างโลก อมรโคยานทวีป อุตตรกุรุทวีป ปุพเพวิเทหทวีป ชมพูทวีป คือโลกมนุษย์นี่แหม แล้วเพิ่นก็ไปเอาหมากไม้ เอาในมันมาปลูกไว้ อันในโลกเฮาก็ยังมีเนาะ หมากหว้า หมากหว้า หมากสมมอ มะขามป้อม นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นหลักฐานพยานยืนยันของเพิ่น เห็นบ่ มีแต่แนวบ่แซ่บมาปลูก <laughs> อุ้ย เอามาหยังแนวบ่แซ่บ เพิ่นว่า เอาหมากแอปเปิ้ล เอาหมาก <laughs> มันก็ไข่ มันมีอยู่แล้วในโลก จักว่าล่ะ เอาหมากองุ่น เอาหมากหยังบางทีแนวก็ไข่เว้ยเนาะ อันนี้เอาแต่แนวบ่แซ่บมา <laughs> นี่แหละ ผลไม้ประจำทวีปก็มี เป็นจั่งซั้น เพิ่นฮู้จักก่อนนั้นอีก แต่ของเองนั่นน่ะ เอามาให้มันเก่งกว่าพระพุทธเจ้าโลดนะ เข้ามา เข้ามาเด้อ ผู้มันติดูๆ นั่นน่ะ มาเบิ่งดู กูสิขี่รถไป แต่ว่ามึงสิย่าง ลองเบิ่งบ่ มึงสิย่างนำกู เอาย่าง ย่างเป็นตัวอย่าง แต่ว่ากูสิขี่รถไป <laughs> จั่งซั้นตั๊ว มักติหลาย เจ้าของบ่ไปเป็นตัวอย่างที่ดี เอาแค่ว่าตัวอย่างโดยอัตลักษณะ บ่ต้องบรรลุหยังก็ได้ดอกนา แต่กูยังบ่ได้บรรลุหยัง บ่ต้องบรรลุหยังก็ได้ มาเด้ ไป สิไปบิณฑบาตแล้ว กูสิย่างให้เป็นตัวอย่าง ลองเบิ่งจักสองสามมื้อเด้อ ย่างไปบัดนี้ มันก็ต้องลุกแต่ตี 4 พุ้นล่ะ โอ้ย ตี 4 บ่ฮอดเนาะ มันจะต้องประมาณ 6 ทุ่ม ไปพอดีละ ฮอดพุ้นก็ฮอด 6 โมงเช้าพอดี ห้ามรับอาหารก่อนแจ้งเห็นลายมือเด้ มันฮู้จักบ่ล่ะ แจ้งเห็นลายมือ คำว่าวันใหม่นั่นน่ะ มันฮู้จักบ่ล่ะ มันบ่แม่น 6 ทุ่มเด้ วันใหม่คือแจ้งเห็นลายมือนี่ รับอาหารได้ แล้วก็วิกาลเนี่ย คือเลยเวลาแล้วจังซี่ ตะเว็นเลยหัวไปข้อมือเดียวนี่หนึ่งเด้ หนึ่งองคุลีนี่ เนี่ย เลยหนึ่งข้อมือ ห้ามฉันแล้ว เนี่ย มันสิฮู้จักส่ำใด <coughs> บ่แม่นเด้ 6 ทุ่มพากันไปหาซื้อก้อยมา นึ่งข้าวเป่าไฟเอาเอง ธรรมดาบ่ ลาบเลือดซกเล็ก กูหังมัก <laughs> มักคือหยังนี่ ก้อยตับ ตับผีนี่หังมัก <laughs> อยากละ จั่งซั้นแล้ว <coughs> เว้าให้มันเลียนหัวออก เนาะ ซักชวนมันมาบวชได้เด้อ เบิ่งดูมันสิเฮ็ดได้บ่หั่นนา ซักชวนมาเด้นี่ นั่นแหละ ซักชวนแบบท้าทายพร้อม เว้าเป็นตาซังพร้อม ให้มันซังโลดว่า มันเครียดคักๆ โลด มันผูกคอตายพุ้นน่ะ มันเครียดคักหลาย เขียนจดหมายบอกไว้พร้อม กูซังผู้นี้ กูไปผูกคอตายย้อนผู้นี้เด้อ เขียนจดหมายไว้ บอกเลย กูสิไปงานศพให้ดอก ซึ่งปกติกูบ่ไปงานศพไผก็แล้วกัน <laughs> กูสิไปเป็นพิเศษ อยากว่าเป็นพิเศษเลยนะ สวดกุศลธรรมากูก็สวดได้ สวดได้หลายกว่านั้นอีก มันมีเลยลึกยิ่งกว่านั้นอีกพุ้น เป็นนัยยะเข้ามาในอีกนะ แต่ส่ำเฮาเห็นในหนังสือซั่นนี่ก็ยังมีเท่านี้หนึ่งเด้ นั่นแหละ ท้าทาย ท้าทายให้เข้ามาดู เข้าใจว่าล่ะ นั่นแหละท้าทายแล้ว นะ มาบวชเบิ่งสิส่ำใดเดี๋ยวนี้ <coughs> เดี๋ยวพวกเฮาคลายความสงสัยเกี่ยวกับการใส่หมวกใส่บาตร เกี่ยวกับการกางฮ่มใส่บาตร ใส่รองเท้าใส่บาตร ถืออาวุธ หยังต่างๆ นานาสารพัดเว้ามาแล้วล่ะ คลายความสงสัย ฝนตกน้ำท่วมนั่นนี่ ก้างเศวตฉัตร หมายถึงพวกหมู่พระราชา เขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่ในสมัยโบราณตะกี้ก็มี แม่นสมัยนี้ก็มีคือเก่านั่นแหละ แต่เฮาบ่ได้ไปคลุกคลีซื่อๆ เบิ่งนำโทรทัศน์ นั่น จั่งซั้นแล้ว มันก็มีตาจั่งซั้นแล้ว นั่นแหละ หลายๆ อย่าง บ่ต้องไปกังวล บ่ต้องไปนั่นเด้อ บัดนี้ ถ้ามันบ่เหมาะสมที่สิถอดก็บ่ต้องถอด ก็ใส่ไปโลด เห็นหลายๆ คนยาก บางทีผู้เฒ่าผู้แก่ถอด คุมถอดรองเท้านะ สิล้ม สิล้ม เพิ่นยั้งตัวบ่อยู่แล้ว คาถอดรองเท้า ตักตักตัก สิล้มเซหน้าเซหลัง บ่ต้องถอดเด้อ และการรับบิณฑบาตของเฮา ถ้าไม่มีเหตุการณ์ฝนตกลมฟ้าฮ้องหรือน้ำท่วมหรือหยังก็แล้วแต่ เฮาสิบ่เข้าไปรับอยู่ในใต้ชายคา หมายถึงว่าสังกะสีมุงบังนั่นแหละ หม่องสังกะสีมุงบัง แต่ว่าถ้าฝนตกจั่งซี้ มีลมมีพายุ แล้วแต่เหตุของมัน เฮาก็เข้ารับในหน้าบ้าน อันที่ใต้ชายคามุงบังอยู่ ปกติแล้วเฮาสิบ่เข้าแบบนั้นนะ นี่ก็มันก็ยังปรับใช้ได้ หรือว่ารับภัตตาหารเมื่อตามส่งภายหลังจั่งซี้ แต่กี้เฮาก็บ่รับ แต่ว่าเฮาเห็นหลายอันหลายอย่างมา เฮาก็เลยปรับออกมารับให้ ปรับออก จากบ่ล่ะ อาหารที่ตามส่งภายหลังบ่รับเด้แต่กี้ ปิดบ้านคือปิดเลย บ่เอาอีก แม่นคนมาจังหันจั่งซี้ก็บ่เอา เอาเฉพาะบิณฑบาตเลือกไว้แล้วจบจั่งซี้ หรือคือเขาหลายๆ อย่างนั่นแหละ มันหลายอย่างอยู่ บางคนก็ตั้งใจเต็มที่มา เป็นวันเกิด เป็นวันพ่อ เป็นวันแม่ เป็นวันหยัง เป็นวันที่ตั้งใจมาทำบุญให้พ่อให้แม่ เขาเห็นเฮาบ่รับอาหารจั่งซี้นะ รับอยู่แต่ว่าบ่หยิบใส่บาตรเขา เขาเสียใจ นี่ก็เลยปรับ สำหรับบุคคลผู้มีศรัทธา ถ้าบ่มีศรัทธาบ่มาดอก แม่นบ่ล่ะ จั่งซั้นแหละ ก็เพิ่มศรัทธาให้ยิ่งๆ ขึ้นไปอีก แต่กี้บ่เอาอีหลีเด้ บ่ได้สนเลย นั่นแหละจั่งว่าคอยปรับไปปรับมา เพื่อให้เกิดความสบายใจของคนผู้สิให้ทานนั่นเอง หลายๆ อย่างนั่นแหละ ฟังไปเรื่อยๆ บ่ปิดบังก็แล้วกัน ผู้ใดเฮ็ดอิหยังบอกเบิด เนาะ ยายนวล แต่ยายนวลฝันข้อยก็เว้าได้เด้ เอาบ่ <laughs> เอาจั่งซั้นก็ได้เด้ เดี๋ยวนี้ ยายนวลฝันว่าตาจุ้ยจีบสาว ตั้งแต่พุ้นข้อยก็เว้าได้ เนาะ ตาจุ้ย <laughs> ตาจุ้ยฝันลามกก็เว้าได้ ฝันกับไผข้อยก็บอกถืกอีกต่างหากเด้ เนาะ ข้อยเดาเด้ รู้จักบ่ เดาถืกๆ จั่งซั้นแหละ เอาละ พอ